สวัสดีค่ะ พี่ Jax Phoenix นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แจ็คก็ได้ทานข้าวไปแล้ว วันนี้ก็ทานข้าวกับแกงส้มนะคะ แกงส้มมะละกอใส่ปลาช่อนทะเล แล้วก็มีผัดมะเขือยาว ปลาสลิด แล้วก็ปลาทูนะคะ แล้วก็ขนมจีนน้ำยาแกงป่า กินหลายอย่างมากแล้วหิวตัวสั่นไปหมดเลย วันนี้นะคะ เวลาก็ 3:30แล้ว ตัวสั่นยังไม่หาย หิวยังไม่หาย ตัวสั่นอย่างนี้เลยมืออย่างเงี้ย แล้วจับกรรไกรจับปัตเตอร์เลียนแล้วมันรู้สึกว่าหมดแรงแล้วมันจะร่วง คือสุดๆในชีวิตเหมือนกันนะคะว่า เหนื่อยสุดๆ แล้วเราไม่ได้อยู่ในสถานะของคนที่ลำบากถึงขนาดนั้น ทุ่มเททั้งกายและใจนะคะ หาความสุขให้ตัวเองไม่มีเลย เข้างานปุ๊บลูกค้านัด 11:30 ลูกค้ามา 10:30 มาล่วงหน้า1ชั่วโมง เพื่อที่จะมาสระผมให้เด็กสระผมนวดผมรอ ระหว่างนั้นเราก็รีบมานะคะ เราก็รีบมาถึงปุ๊บนะคะ เราก็ไปเคลียร์ธุระของตัวเองให้เสร็จ แล้วก็กระจายงานให้น้องๆช่วยเหลือเรา ในสิ่งที่เรายังทำไม่ทัน เข้ามาถึงปุ๊บกำลังตัดผมลูกค้านะคะ ก็เห็นว่าอันเนี้ยที่ตลาดนัดหัวดอเนี่ยมันขาย ก็เลยถามว่าอันนี้อันเท่าไหร่ เขาบอกว่าอันละ 49 บาท 480 ml
69
เอ้ยอะไรนะ อันนี้อ่านเดี๋ยวนะ
อันละหก
400อันละ 69 บาท 480 ml น้ำหนักนะคะ 480 ml อีดอก ml นี่มันต้องวัดเป็นน้ำไม่ใช่หรอ
ใช่เขาน่าจะทำมาผิด
มันก็ต้องเขียนว่าเป็น G สิ เป็นกรัมสิ กูขอโทษ กูอ่านตามป้าย อีดอก เดี๋ยวกูขอด่าแป๊บนึง มึงเป็นควายหรือเป็นคน 40 ml มึงกล้าเขียนได้ไง มันเป็นมึงขายน้ำเหรอคะ อีดอก 40มัน40 ml มันว่าซ่านอีดอก M 1 ml ก็เท่ากับ1กรัมอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เท่ากับ480 กรัม
ครับ
นะคะ บัฟฟาโลมากเลยนะคะเดี๋ยวลองชิมดูนะคะ ว่าขนาด ml มึงยังเขียนผิดเลยกรัมมึงเขียนนี่เป็น ml ไม่อร่อยกูจะด่ามึงนะ แต่กูน่ะซื้อไป 3-4 อันละ นี่พี่ซื้อเอง อันนี้ซื้อไปฝากไบเดน อันนี้ซื้อไปฝากจอร์จบูช อันนี้ไปฝากใครนะล่าสุดโน้นที่ออกไปใครคะ ทรัมป์ มึงไม่มีความรู้รอบตัวเลยนะ อ้าว มีเมล็ดฟักทอง มีลูกเกด มีอะไรอ่ะ
หินมะม่วงมะม่วงหิมพานต์
มะม่วงหิมพานต์ อร่อยอ่ะ เฮ้ยอีดอกใช่อ่ะ ตอนแรกว่าจะด่านะเขียนแค่เขียน ML ก็ผิดแล้ว อร่อยนะคะอร่อยมากนะคะ โอ้ย อีห่านี่ ไปไหนมา
ไป พี่หนุ่มชวนไปเป็นเพื่อน
วันหยุดด้วยใช่ไหม
ใช่
เธอรู้ไหมว่าลูกค้าเต็มบ้านอีวา
ฮะรู้
ทำไมไม่ทำงานอ่ะ
เอ้าก็เขาให้หยุดวันหยุด
เหรอ อีหัวทำไมไม่ให้เด็กทำงานวะ เต็มบ้านเลยวันนี้ อร่อยมาก ไม่หวานเวอร์บอล
ชิมแล้วครับใครชิมแล้ว
ใกล้ๆได้ไหม ปิดพัดลมก่อนเอาเสียงก่อน ใกล้ๆ เวลากินอร่อยเวลากินอะไรอร่อยๆนะ บางคนเขาจะคิดถึงใครรู้ไหม พ่อกับแม่ แต่พี่แจ็คคิดถึงผัวคนแรก2 ปีก่อนถามว่าคิดถึงใครถ้ากินอะไรอร่อย คิดถึงคนรอบตัว คิดถึงพวกแอดมินอย่าเพิ่งนะคิดถึงพวก <coughs> เมื่อก่อนคิดถึงแอดมินมาน้องกินหรือยังก็จะซื้อ แล้วก็ช่วงก่อนนู้นที่มันมีเนี่ยหลังจากนั้นมาก็แต่พ่อกับแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันไงกับเราไง เราก็รู้สึกว่าคิดถึงน้องๆนะ ตั้งแต่มีผัว กินอะไรอร่อยปุ๊บอีดอกนี่ของผัวกูอ่ะลาลา อันนี้ให้ผัว อันละ69 บาท ถามพูดนะคะว่า เดี๋ยวเขาจะมีโปรโมชั่นส่งให้นะบอลเนาะ ส่งให้เขา ซื้อหนังปลาอย่างเงี้ยค่าส่ง60 บาท อันนี้ไม่คิดค่าส่งพี่ได้ไหมไม่ได้อีดอกอย่างน้อยก็สัก5 บาทก็ดีนะ อร่อย กินให้กินเนี่ยจะหมดแล้วอ่ะ โอเค ชอบนะคะ69 บาทซื้อเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ